ภาพที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เมื่อนักการทูตระดับสูงจาก 3 ชาติเอเชีย เกาหลีใต้ จีน และญี่ปุ่นจับมือกัน และได้ร่วมหารือพหุภาคีที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในภูมิภาค การหารือในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาความกังวลของจีน หลังจากที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้สองชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐ ชุงบยองวอน รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเกาหลีใต้ ให้การต้อนรับหนงหรง ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศจีน และทาเคชิโร่ ฟูนาโคชิ รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศอาวุโสของญี่ปุ่น และเชิญเข้าสู่ห้องประชุม การประชุม 3 ฝ่ายนี้ยังมีจุดประสงค์เพื่อเตรียมเวทีสำหรับการฟื้นการประชุมสุดยอดผู้นำ 3 ประเทศ ซึ่งเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2019 หรือ 3 ปีก่อน การประชุมสุดยอดดังกล่าวหยุดชะงักไป เนื่องจากข้อพิพาททางกฎหมายการทูตและการค้าระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น ด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลเกาหลีใต้เปิดเผยว่า จีนได้เดินหน้าแสวงหาความร่วมมือระหว่าง 3 ประเทศนี้ โดยได้จัดการหารือมาแล้วหลายครั้ง นับตั้งแต่สัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับจีนเริ่มร้าวฉานในปี 2017 หรือ 6 ปีก่อน เนื่องจากสหรัฐส่งระบบต่อต้านขีปนาวุธทาร์ดของสหรัฐไปยังเกาหลีใต้ การประชุม 3 ฝ่ายยังเกิดขึ้นหลังจากเมื่อเดือนสิงหาคมปีนี้ ประธานาธิบดียุนซอกยอลของเกาหลีใต้ และนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะของญี่ปุ่น เพิ่งประชุมสุดยอดครั้งประวัติศาสตร์กับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ทั้ง 3 ผู้นำประกาศกระชับความร่วมมือในทางกลาโหม และความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สร้างความไม่สบายใจให้แก่จีน ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ จีนได้จัดการหารือด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนและสหภาพยุโรปครั้งที่ 10 โดยรองนายกรัฐมนตรีเหอลี่เฟิงของจีนระบุว่าประเทศจีนพร้อมที่จะร่วมมือกับสหภาพยุโรปหรือ EU ปฏิบัติตามฉันทามติที่สำคัญที่ได้รับจากผู้นำทั้งสองฝ่าย ยกระดับความร่วมมือทางกลยุทธ์ และยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ รวมถึงริเริ่มความร่วมมือใหม่ๆ และหาทางออกของความท้าทายระดับโลกร่วมกัน